พี่น้อง ระวังตก พี่น้องส DREAM เซ็ตกล้วยบวชมื้อนี้สิไปบวชซี่นะพี่น้องเด้อ นี่ เฮ็ดกล้วยบวชซี่กันเด้อทุกคน
สาว DREAM สิบวชชีหนีรักทุกคน
สิบวชซี่นี้หลับกันเด้อ บวชซี่นี้รักกัน
อืม
เขาเฮ็ดจังซี่จ้า
อื
เข้าใจละ
ม ก็คือบ่ต้องปอกเด้อทุกคนนะ
อืม
มีห้อยกระรอกเด้ออันนะ อืม
บ่เอาไป มักกล้วยมักหลายๆ
ตัดหัวตัดท้าย
จ้าแม่นละจ้า ทุกคน แม่นแล้วจ้าทุกคน เฮาเฮ็ดกล้วยบวชชีเด้อพี่น้องเฮาก็สิมาตัดหัวตัดก้นเด้อหรือว่าบางคนแบบอยากเฮ็ดแบบง่ายๆนะทุกคนปอกเปลือก แล้วก็เอาไปต้มเนาะก็ได้คือกันปอกเปลือกหรือว่าตัดซะก่อนจั่งเอาไปต้มเนาะแต่ว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้อะทุกคน มันก็สิเฮ็ดให้หมากกล้วยเฮาบ่ดำเด้อทุกคนเด้อเฮาก็สิเอามาปาดหัวปาดท้ายซะก่อนเนาะจั่งสิไปต้มหั้นนะต้มเบิดเปลือกเลยเนาะ บางคนนะพี่น้องเขาเจ้าก็สิเวลาเฮ็ดนะเขาเจ้าสิบ่เอากล้วยสุกดะเพราะว่ามันสิเละเนาะ เขาเจ้าสิเอากล้วยแบบเหิมๆหั้นนะแต่ว่าอันนี้กล้วยเฮามันสุกคาเครือนะพี่น้องเฮาเฮ็ดกินเองมันจั่งหวานเฮาก็เลยสิมาเฮ็ดนะพี่น้องเนาะกล้วยสุกคาเครือบักใหญ่เลย เนาะเฮาก็สิมาตัดแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย กล้วยบวชชีเอาไปใส่น้ำกะทิใส่น้ำตาลจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าหมากกล้วยน่ะมันก็มีรสชาติหวานอยู่แล้วเนาะพี่น้อง นี่มาตัดตัดไปจนมันแล้วเรียบร้อยไปแล้วทุกคน ตัดตัดไปเฮาก็สิเฮ็ดหวีหนึ่งพี่น้องเฮ็ดบ่หลายปานใดเนาะพอดีได้ถาดหนึ่งจากนั้นก็สินำไปล้างก็สินำไปต้ม มักเละโพดมันสิเละเนาะ นี่เด้อ นี่ นี่เด้อทุกคนเฮาก็สิเอานี่ลงไปเลย
เพิ่นต้มทั้งเปลือกเลยทุกคน
แม่นละจ้า ค่อยสิต้มอันนั้นเนาะมันสีดำจ้ะ
อืม
จะจะต้มจะอันแก้แหละจะกินมา เห็นไหม นี่ ต้มไปประมาณสิบห้านาที
สิบห้านาทีทุกคน
ต้มหมดเปลือกเนาะแม่มากล้วยบวชชีเนาะ หรือว่าเราเฮ็ดแบบเร่งง่ายๆแบบ อีแม่เราเฮ็ดแบบเร่งด่วน อืม ใบเตยหอม พอแหละสิอ่ะถ้าจะต้องใส่อันเดียวเลย เดี๋ยวก็ได้อีกนิดหน่อยอีกหน่อย พี่น้องกันเด้อพี่น้องเด้อ
ใครสิถามว่ามันสุกยัง
มันก็สุกเลย มันสุกเลยถ้าละตุ่มเนาะ แห้งค่ะวันได้ยางจ้ะ
<laughs>
อีกนิดหน่อยจ้ะ อีกประมาณสามนาที อันนี้ทุกคน มากล้วยเฮากับซีๆเละๆนะเนาะพี่น้องเพราะว่ามันสุกแห้ง ปกติเขาเจ้าสิเอาแบบอันนั้นนะ ปกติเขาเจ้าสิเอาแบบมาเพิ่มมาไปทาง
อืม
แต่ว่าของเฮานะมันอันนี้แหละ แต่มันก็สิแซ่บคือเก่าแหละทุกคน แบบนี้เด้อจ้าคุณอุปถัมภ์ เอิ้นว่ากล้วย บวชชีนี่ละ กล้วยก็กินบ่ทันพี่น้องเอ้ย กินบ่ค่อยทัน เพราะว่า บ่ว่าแต่กล้วยเนาะไปถามหมากกระเจี๊ยบอะอย่าลืมเด้อเนี่ยเด้อ พี่น้องเบิ่งไว้ ตักช้อนกันมา หวานแน่นอนทุกคน เพราะว่า เบิ่งไว้เด้อต่อไปจะก็เป็นพ่อครัวบัด
อืม เป็นพ่อครัว
ต่อไปสดี เอฟ ซี ฮู้อยู่ว่าสดีน่ะเฮ็ดเป็นอยู่พี่น้องต่อไปก็สิให้พี่ทำเป็นคนเข้าครัวไก่แล้วไก่เคียงอันไก่แล้วบ่กล้วยบ่ซี่นะใกล้เคียงหรือยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เห็นเริ่มเป็นตอนแล้ว เห็นตอนกล้วยบวชชีแล้ว ว่าแต่ก่อนน่ะคิดว่า
คิดว่าจั่งใด
คิดว่าเขาเจ้าปาดเที่ยเดียวแล้วไปต้มเที่ยเดียวแล้ว
ไผอยากเฮ็ดแบบนั้นก็ได้แต่ว่าเขาเจ้าว่ามันอันนั้นมันสิจั่งใดเจ้าว่ามันสิเละเดะเป็นคนถ้าเขาเจ้าอยากกินด่วนเขาเจ้าก็เฮ็ดแบบนั้นแหละแต่เราแบบเฮ็ดออกสู่สายตาชาวโลกนะพี่น้องเราก็เฮ็ดเป็นขั้นเป็นตอน <laughs> ถ้าแบบอยากกินด่วนๆก็ใส่สูตรนั้นแหละ
ต้มเที่ยเดียวแล้วเลย
แต่ว่าหมากกล้วยมันก็สิบ่สุกกะทิมันก็สิแตกตัวเกินเข้าใจแล้วบ่
อ๋อ
เข้าใจยัง
อืม เข้าใจเข้าใจ
อันนี้นะเราต้มหมากกล้วยสุกแล้วพอกะทิแตกตัวเราก็เอาลง
อืม อืม
มันก็เป็นอันแล้ว
ส่งปึ๊บแล้วปั๊บ
เออ
เออ ง่ายดี
กะทิเราก็แบบบ่อันนั้นน่ะบ่ได้สุกเกินน่ะ
อืม มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
พี่ถามก็กำลังมั่นใจคักๆพี่น้องมาเพิ่นสิแกะซอยเด้สุดท้ายมาได้เข้าปาก
เอ้า มาฮอดก็นั่งปึ๊บ แกะเปลือกปั๊บเลยแหล้ว กะว่าสิผ่าแหล้ว
อ้าวอย่าเด้ <laughs> อุ๊ยตัวนี้คือตอนแบบนี้เอาละมือเริ่มบ่ตรงแล้วพี่น้องอันนั้นอันสุดท้าย
อันนี้ก็คือ เรา
หวานคักโลด
บ่ต้องใส่น้ำตาลหลายเด้อทุกคน
เออเพราะว่ามันหวานอยู่แล้ว
หวานบักอย่างคัก
นี่
พาม
ถ่ายรูปให้
อื
ไป
ม พร้อม
เอาไว้นี่ก่อน
สำหรับขั้นตอนต่อไป
อ่ะเติมนั่นน่ะบ่หลายปานใดเนาะพอแล้วเนาะพี่น้อง
อืมเอาละแล้วก็น้ำตา เกลือ
ใบเตยเขาคือแปลงนะ
อืม นี่
นี่ บ่ได้ยากเลยหมักหมักบัวซี่
อืม
ซาบัวซี่นี่บ่ได้ยากเลยทุกคนเนี่ย
บวชชีหนีรักทุกคน
รอถามันขวดแตกตัวเลยก็ พ่อบัดนี้อู้ทำบายบายเลยทุกคน อื้อหือเป็นแสบแถว
อะ
เอามาใส่ห้าวผีแม่ห้าวไปกินกับพี่คำ เดี๋ยวตั้งมาใส่
หลายโพด
เออ
หลายกดทุกคน
ว่าแค่สามตอนพอ
เดี๋ยวเราจะกินกับพี่ทำนะคะ อ่ะสี่ตอน อ้าวเสิร์ฟดูเบิ่งเด้อ แซ่บบ่
สด อืม
อืม
เป็นจังใดแม่ใหญ่เหรียญ
มันก็แซ่บแล้วเนาะมวยวัดที่
อืม
อืม
เป็นจังได้รสชาติ
แซ่บ แซ่บ
ฮ้อน
<laughs> เสียบได้แม่ยกโปะให้เลย
อืม
แซ่บ
ใส่เบิ่ง
เบิ่ง
ผู้
คน คนเห็ดซิมกันนะทุกคน
เฮ็ดซิมเบิ่ง
มันมันยังหอนบ่แม่
มันฮ้อนอยู่เนาะ เลือกเรียกวิ่งรถเลย
บ่ กำลังกำลังกินมาคือว่าไหวแต่เฮิงแบบว่าอัดพาไหวนะเออเปิดสนัดอีเมลแล้วซิมแล้วบ่หอน อ้าวก็ต้องอ้าว
ให้ยายเหรียญต้องบอกโอ้ยสิสดร้อนๆจักหน่อยเย็นซ้ำตัวน้องยายเหรียญต้องเว้าจั่งซี้ สาว DREAM เพิ่นสิได้สดเต็มๆ <laughs>
แซ่บด้วยนะ อืม เวลากินนะเราต้องกินแบบ นะ
อืม
สดน้ำนี่ค่ะน้ำ อืม
แซ่บแน่นอน
ว่าเอาสี่ตอนได้เป็นหกตอน
อืม เอานั่นแหละ กินโลด มันมีเรียน
สี่ตอนเนี่ยหมากเดียวแม่
อืม
พอฮักกลับมาสี่ตอน
อืม กินหน่วยเคิงพุ่นตะ